ชีวิตของผม เปรียบได้กับแรงลม และนี่คือลมของผม ลมที่พาผมไปเจอแรงบันดาลใจในทุกๆที่ พาไปพบกับโมเมนต์พิเศษที่สร้างรอยยิ้ม ลมที่พัดพาจังหวะใหม่ๆให้กับชีวิต ให้ผมสัมผัสความสุขได้มากกว่าที่เคย และนี่คือลมของผมที่อยู่ข้างๆ ไม่ว่าความท้าทายข้างหน้าจะยิ่งใหญ่เพียงใด JisuLife Cool and Power.